สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดธุรกิจม้าม่วงเน็ตไอดอลชื่อดังที่ทำให้มีวันนี้ได้ปลื้มมากคนดังม้าม่วงหรือหนุ่มหนึ่งในสมาชิกแก๊ง Powerpuff Gay ที่มักทำคอนเทนต์สุดฮาได้ใจชาวโซเชียลล่าสุดม้าม่วงได้โพสต์ภาพตัวเองยืนอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งในมือถือโฉนดที่ดินเอาไว้มีข้อความเขียนไว้ว่าใช้หนี้ให้ที่บ้านแล้วสร้างบ้านให้พ่อแล้วซื้อรถให้น้องสาวแล้วและของชิ้นนี้ก็คือของเราเราซื้อบ้านด้วยเงินสดแปดหลักอยากกราบขอบคุณผู้ใหญ่เจ้าของสินค้ายี่ห้อต่างๆที่ให้งานเด็กคนนี้ทำและขอบคุณกลุ่ม Powerpuff Gay ที่อยู่ข้างกันในวันที่ไม่มีอะไรและที่ขาดไม่ได้เลยคือทุกคนในเพจม้าม่วงที่อยู่ข้างๆกันรักมากเด้อหญิงท่ามกลางแฟนคลับและเพื่อนๆอินฟลูเอนเซอร์ที่เข้ามาแสดงความยินดีและชื่นชมม้าม่วงกันเป็นจำนวนมากและวันนี้เราจะพาไปชมอาชีพก่อนหน้านั้นว่าเจ้าตัวนั้นทำอะไรมาบ้างถึงได้มีเงินมากขนาดนี้ซึ่งเขาได้เป็นพนักงานขายของรองเท้าแบรนด์ดังที่ห้างโชว์ดีซีส่วนเต้เป็นฟรีแลนซ์ช่างภาพวิดีโอรวมถึงทำธุรกิจที่บ้านอาร์ตเป็นนักแสดงละครเวทีที่รัชดาลัยเธียเตอร์และเป็นครูสอนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งส่วนใหม่ที่บ้านทำคลินิกแพทย์แผนไทยเกี่ยวกับมดลูกผู้หญิงเรามักจะเห็นแต่มุมตลกแต่ได้ทำมาหลายงานมากเลยเก่งจริงๆครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก อี นิวส์ ยี่สิบสี่ ที วี ขอบคุณครับ